เรื่องไม่ทันจะได้พัก ว่ากันว่า ผีคือสิ่งลึกลับ ที่พิสูจน์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ยาก และต่อให้เรื่องผีมันเป็นสิ่งลึกลับที่แปลก และแม้จะพิสูจน์ได้ยาก แต่ก็ยังมีผู้คนเยอะแยะมากมาย ที่ออกมาเล่าว่า ตนเองเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆ ที่เคยเจอผีมาแล้ว ดังเรื่องราวของนักท่องเที่ยวสายลุยคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่ง เธอได้เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นคนเดียว โดยการจองห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งเอาไว้ด้วยความที่เธอคิดว่าโรงแรมที่นี่เป็นโรงแรมในเมืองที่ใหญ่พอสมควร สะอาดและดูดีมาก จึงทำให้เธอคิดว่ามันไม่น่าจะมีประวัติอะไรที่ไม่ดี จนกระทั่งคืนแรกของการเข้าพัก มันก็ทำให้เธอเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้ต้องเช็คเอาท์ออกตั้งแต่คืนแรก เพราะในช่วงดึกที่เธอกลับจากเที่ยว และกำลังจะพักผ่อนในระหว่างที่ขึ้นลิฟต์มา ลิฟต์ก็เปิดทุกชั้น เหมือนกับมีคนมากดเปิดตลอด ซึ่งตอนนั้นเธอก็ยืนมองออกไปข้างนอกของทุกชั้นด้วยความสงสัยว่าใครมันจะมาขยันเปิดทุกชั้นขนาดนี้ จนกระทั่งไปถึงชั้นที่เธอพักอยู่ ลิฟต์กลับไม่เปิด แถมมันยังเลยขึ้นไปชั้นต่อไป และเปิดไปทุกชั้น จนถึงชั้นสุดท้าย เธอจึงต้องกดลิฟต์ลงไปใหม่ ด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิด และคิดว่าน่าจะเป็นระบบของลิฟต์ เพราะตอนลิฟต์มันลง ลิฟต์มันก็เปิดเกือบทุกชั้น จนมาถึงชั้นที่เธอพักอยู่ เธอก็เลยกดเปิดค้างไว้ มันจึงเปิดออก เธอก็เดินออกมาด้วยท่าทางอารมณ์เสีย แต่ในตอนที่เธอก้าวขาพ้นออกจากลิฟต์ เธอก็ได้ยินเสียงคล้ายคนหัวเราะในลิฟต์ จนเธอต้องหันกลับไปมอง และก่อนที่ลิฟต์มันจะปิดสนิท เธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนก้มหน้าอยู่ในนั้น ซึ่งมันทำให้เธอตกใจมาก เพราะตอนที่ขึ้นลิฟต์มา ก็ไม่ได้เห็นว่ามีใครอยู่กับเธอเลย ในขณะที่เธอยืนงงและตกใจอยู่นั้น อยู่ๆ ไฟทุกชั้นก็กระพริบ เหมือนกับว่าไฟเสีย เธอจึงตัดสินใจรีบเดินไปที่ห้องตัวเอง และในขณะที่เดินมาเรื่อยๆ เธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามหลังมา แต่พอหันกลับไปมองก็ไม่เจอใคร เธอจึงรีบเดินมาที่ห้อง แล้วรีบเปิดประตู จนกระทั่งเปิดกุญแจได้ เธอก็เห็นว่ามีเท้าคู่หนึ่งมายืนอยู่ข้างหลังเธอ ในระยะประชิดมาก แถมที่พื้นตรงเท้าคู่นั้น ยังมีเลือดไหลนองลงมาเรื่อยๆ จนทำให้เธอยืนหายใจถี่ ตัวสั่นแรง ก่อนที่เธอจะตัดสินใจ ลองหันกลับไปมอง และภาพที่เธอเห็นมันก็ทำให้เธอช็อกสุดขีดเพราะภาพเบื้องหน้าก็คือผู้ชายที่เธอเห็นในลิฟต์มายืนจ้องหน้าเธอ ในระยะที่ประชิดมากเหมือนกับว่าเธอเป็นคนแปลกหน้าซึ่งหน้าตาของเขามันซีดมากและที่คอ มีรอยรัดจนแดงแถมยังมีเลือดไหลออกมาจากปากเรื่อยๆซึ่งเลือดของเขากำลังไหลลงไปที่พื้นแบบสยดสยองจนทำให้เธอแหกปากร้องลั่นจนสลบไปที่หน้าห้องทันทีเธอฟื้นขึ้นมาอีกทีในสภาพที่สติหลุดและอยู่ในความหวาดกลัวจนพนักงานโรงแรมต้องมาคอยปลอบเธอเพื่อให้เธอสงบลงซึ่งเธอก็พยายามเล่าสิ่งที่เห็นให้พนักงานฟังพร้อมกับบอกพนักงานให้เปิดกล้องวงจรปิดดูแต่พอไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแม้กระทั่งลิฟต์ก็ไม่ได้เปิดทุกชั้นตามที่เธอเล่าแต่กล้องก็สามารถจับภาพได้ว่าเธอเหมือนตกใจอะไรบางอย่างที่หน้าห้องพักก่อนที่จะสลบล้มลงไป แน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันทำให้เธอตัดสินใจขอเช็คเอาท์ในทันทีเพราะต่อให้ไม่รู้ที่มาที่ไปแน่ชัดเธอก็ไม่อยากรู้และไม่อยากอยู่ต่อแล้วซึ่งพอออกมาได้เธอขอเลือกมาหาข้อมูลเองดีกว่าจนเธอไปพบข้อมูลบางอย่างในเรื่องของยามากาตะโฮเทลที่ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้มีข่าวลือหลอนๆมากมายเกิดขึ้น อีกทั้งหลายๆคนเลือกใช้ที่นี่เป็นที่จบชีวิตจึงทำให้ยามค่ำคืนมันดูวังเวงและน่ากลัวมากๆและถ้าใครอยู่ลำพังคนเดียวก็อาจจะเห็นเหมือนเงาดำเดินผ่านไปผ่านมาที่หางตาบ่อยๆซึ่งว่ากันว่านั่นแหละคือเงาของผู้ที่เสียชีวิตเหล่านั้นและหลังจากได้ข้อมูลดังกล่าวมาเธอก็คิดแล้วว่ามันน่าจะเป็นที่ที่เดียวกับที่ที่เธอไปมานั่นแหละและหลังจากที่เธอประสบเหตุการณ์ขนหัวลุกแบบนั้นเวลาที่เธอจะไปพักที่ไหนเธอจะต้องสืบประวัติที่พักให้ดีก่อนทุกครั้ง